ครับ
จะถามว่า ตั้งแต่มาซ้อมเนี่ยแล้วก็งานแล้วก็การแข่งวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ซ้อมเป็นยังไงบ้างแล้วก็แข่งวันนี้เป็นไงบ้างครับ เอาเลยเหรอฮะครับก็ เดือนหนึ่งเต็มๆที่ผ่านมานะครับก็ เรียกว่าให้เวลากับการซ้อมบาสเนี่ยอย่างน้อยวันละ3ชั่วโมงครับ 2-3 ชั่วโมงแหละประมาณนี้เพราะว่าอยาก ให้ save ตัวเรามากที่สุดแล้วก็ save เพื่อนๆด้วยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไม่อยากจะแบบว่าเอ้ยซ้อมน้อยแล้วแบบมาเจ็บอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายอดแข่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็บาดเจ็บนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆได้กำลังใจจากแฟนคลับแล้วก็เรียกว่าไงอะวันนี้ออกมาเกินความคาดหมายทุกคนเพราะว่า เรียกว่าไงอะ สกอร์เองอะยังไม่ตื่นเต้นเท่าเพื่อนๆสกอร์เลยนะ นั่งไม่ติดเลยแบบเอ๊ะ <laughs> ลุ้นมากถือว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้มาร่วมกิจกรรมกับช่อง3แล้วก็3 plus ที่เขาทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ work แล้วก็ได้เจอกับพี่ๆได้ร่วมกิจกรรมกับทุกคนจริงจังอ่ะเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่แบบเอ้ยเหมือนจะเล่นๆแต่จริงจังนะทุกคนแต่ออกมาก็หวังว่าแฟนๆทุกคนก็จะชอบแหละฮะ
กดดันไหมวันนี้เล่น
กดดันเหรอไม่เลย <laughs> โค้ชบอกว่าเล่นให้เหมือนซ้อมครับเล่นให้เหมือนซ้อมแล้วก็สนุกสนุกแต่เอาจริงๆอ่ะตอนสุดท้ายที่แบบแต้มมันไล่ๆกันอ่ะมันก็มีความกดดันเหมือนกันนะมันก็จะมีความแบบ เฮ้ยเฮ้ย แต่คือเราก็ต้องคุมสติให้ดีฮะสุดท้ายโค้ชก็บอกออกมาไม่ต้องเล่นละให้เพื่อนเล่นมา <laughs> ไม่แบ่งกันแบ่งกันก็มันก็เป็นทีมเวิร์กแหละฮะสุดท้ายมันเป็นกีฬาที่แบบว่าเป็นทีมครับผม
แล้วช่วงเนี้ยถ่ายอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้ครับช่วงนี้มีถ่ายละครเรื่อง <laughs> ช่วงนี้นะครับมีถ่ายละครเรื่องพรหมลิขิตกับเรื่องละออจันทร์ครับผมตอนนี้กำลังถ่ายกันอย่างดุเดือดเลย2เรื่องคาดว่าน่าจะ on air ประมาณต้นปีหน้าครับภายในต้นปีหน้าครับผม มีให้
ปีหน้ามีแผนอย่างอื่นด้วยไหม นอกเหนือจากเรื่อง
ปีหน้าก็จะไปรักษาตัวแล้วนะครับหลังจากอีเวนต์งานนี้ <laughs> ไม่หยอกหยอกก็จริงๆอ่ะคือนอกจากทำงานแล้วอะไรแล้วไงครับก็อยากจะ keep ความฟิตประมาณนี้ต่อไปเผื่อว่างานอีเวนต์หน้านะครับของช่อง3หรือว่าอาจจะเป็นงานข้างนอกกิจกรรมข้างนอกเนี่ยก็อยากจะไปร่วมด้วยแล้วก็อยากแบบว่า คือถ้าเราฟิตอะเวลาเราทำอะไรเราก็เรียกว่าไงกระฉับกระเฉงแล้วก็พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานด้วยอะไรด้วยไม่ว่าจะเป็นเอ้ยละครบูเรื่องละออจันเนี่ยฮะมีการบูค่อนข้างเยอะขี่ม้ายิงปืน อะไรอะขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ตอนจริงๆช่วงนี้ก็กำลังไปฝึกด้วยแล้วก็มีเรียนบูอยู่เรื่อยๆฮะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับมีละครให้ดูอีกหลายๆเรื่องหลายรสชาติแน่นอนครับผม
ฝากช่องทางการติดต่อ
ครับ ช่องทางนะครับก็ติดต่อได้หลายทางเลยครับปีเตอร์แพนIG นะครับ peterpan_z_w นะครับผม แล้วก็ตอนนี้กำลังตั้งใจทำ YouTube อย่างขมักเขม้นเลยฮะพยายามปล่อยมาเดือนละคลิป <laughs> ถึงอาจจะน้อยนะทุกคนแต่ว่าตั้งใจทำให้ทุกคนอย่างเต็มที่ เพราะว่าอยากแบบว่าให้ทุกคนเห็นกิจกรรมเห็นหลาย ๆ มุมของผม แล้วก็เพื่อนๆแก๊งๆอะไรอย่างเงี้ยครับช่อง YouTube นะครับก็จะเป็นปีเตอร์แพนเค้กครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน เจอกันกิจกรรมหน้าครับ